สวัสดีเช้า วันเสาร์ที่ 5 กันยา 63 นะฮะ ตอนนี้เราออกมาเดินออกกำลังกายนะฮะ เพื่อไม่ให้พลาด ช่วงเวลาที่สำคัญนะ ช่วงเวลาที่ดีๆนะครับ ของการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในการ เดินออกกำลังกายเพื่อลดน้ำหนักนะครับ เราใช้ทุก สถานที่ทุกโอกาสนะครับ ทุกจังหวะ ในการย่างก้าวนะฮะ ไม่มี ข้อจำกัดนะฮะ ตอนนี้ก็เดินออกมาจากที่พักนะฮะ เดินมาได้ประมาณ 700-800 เมตรนะฮะ พอดี แอปพลิเคชันสุขภาพหัวเว่ยเซิร์ฟเวอร์ กับโทรศัพท์ ล่มอยู่ตอนนี้นะฮะ ก็เลย จับเวลาจับระยะทาง นับก้าวนะจากหัวเว่ย GT Watch 2 อย่างเดียวก่อนนะฮะ รถก็จะวิ่งสวนกันขึ้นลงเยอะนะฮะ งั้นต้องระมัดระวังครับ เพราะว่าเป็นถนนสองเลนเล็กๆด้วยนะฮะ ตอนจังหวะก็ต้องเดินหลบซ้าย หูก็ฟังเสียงรถนะฮะ แล้วก็หลบกันเอง ครับ ให้ดูบรรยากาศ ก็ตั้งเป้าหมายเดินก็ไปเรื่อยๆนะครับ ขึ้นลงขึ้นลง สัก1 ชั่วโมงนะครับ นี่ก็มีบัวหิมะนะครับมะละหวาน ของฝาก มีทั้ง ท้องที่ท้องถิ่นนะฮะ ปลูกเอง กับ เขามาส่งให้ขายต่อ <laughs> นี่ฮะรถเยอะนะครับ วิ่งขึ้นวิ่งลงกันรวดเร็วจวดจ้านะเพราะว่า บางทีไม่ต้องเร็วขนาดนี้ก็ได้เนาะ บางทีไม่ต้องขับเร็วขนาดนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ลงเนินหน่อยต้องระมัดระวังหัวเข่าจังหวะดีนะ นะฮะด้านหน้าเห็นไหมครับ เป็นยอดป่าวัดภูทับเบิกครับ ก็ กระเตง วันนี้มีสมาชิกใหม่นะฮะ FC มาจากต่างจังหวัดนะฮะขอ มาร่วมทริปด้วยนะฮะ ต้องบอกว่าน้องเขาขอมาร่วมทริปด้วยนะฮะ มืออาจจะไม่นิ่งเท่าไหร่นะครับเพราะลงเนินแล้วก็ ต้องบังคับหัวเข่าให้ดีนะฮะ น้องคนนี้เขาฟิตมากอะ นานๆทีได้มาร่วมทริปด้วยกับ ทางผมนะฮะ ตอนนี้ก็น่าจะ1 กิโลกว่าๆแล้วฮะ ก็มีเพื่อนๆนักท่องเที่ยวนะฮะเดิน เหมือนกัน เจอหลายหลายคู่อยู่นะฮะ ต้องรักษาสุขภาพนะครับ สมดุล อย่าเบรกอย่าหยุดพัก บ่อยเกินไปนะฮะตอนนี้ร่างกายเรากำลัง burn แคลอรี่ไขมันได้ดีนะฮะเผาผลาญ ฉะนั้นมันควรที่จะต่อเนื่องตลอดอ๋อนี่ครับถึงที่พักที่ผมมาเมื่อวันเดือน2 เดือนที่แล้วนะฮะที่ธิดาดอย โฮมสเตย์นะฮะ นี่ฮะข้างหน้านะฮะเป็นธิดาดอยนะฮะ ผมมากางเต็นท์2 เดือนที่แล้วเนี่ยฮะ หัวละ100 บาทนะฮะนี่ครับ อันนี้ผมมากางเต็นท์เมื่อ ประมาณ2 เดือนที่แล้วนี่แหละฮะ เลยแวะมาให้ชม โอเคครับ เดี๋ยวเรา มาชมกันต่อ